สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา ทดลองนะครับ หรือสอนวิธีการทำนะครับ ให้น้ำหนูนะครับแบบ สบายนะครับ แต่ก็มีการลงทุนเยอะหน่อยเนาะแต่มันอนาคตที่ เราสบายขึ้นนะครับ การบริหารจัดการดีขึ้นนะครับ หนูจะได้กินน้ำสะอาดขึ้น นะครับเรา มาสอนวิธีนะครับการทำนะครับเนาะในการให้น้ำหนูนะครับแบบ อัตโนมัตินะครับ ก็อยู่กับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับเนาะอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็ เราจะเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็จะมี นี่เลยนะครับที่เห็นเลย นะครับ ก็จะมี ก๊อกน้ำหมู นะครับที่เราจะใช้กันนะครับ อันนี้จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ เนาะอันนี้จะเป็นท่อที่สวมอีกทีนะครับ เดี๋ยววิธีการทำแบบไหนนะครับ การใช้เจาะปูนนะครับ ก็มีดอกโคซอแบบ2อย่างนี้เนาะ โอเคนะครับ แล้วก็มีกาว มีเทปพันเกลียว มี3ทางนะครับ แล้วก็มีท่อเยื่อหินที่เราผ่าครึ่งมาแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะมานะครับทำนะครับ ของผมก็จะเป็นเนี่ยฮะรูปร่างหน้าตาที่ต่อ นะครับ แล้วก็จะเป็นแท้งน้ำแบบนี้นะครับ แท้งน้ำนะครับ โดยที่เราไม่ต้องดูตลอดเวลานะครับเนาะว่าน้ำหมดหรือไม่หมดหรือหนูกินน้ำไม่สะอาดยังไงนะครับ อันนี้รับรองว่ากินน้ำสะอาดแน่ แต่การลงทุนสูงหน่อยนะครับ แต่มันก็คุ้มค่ากับระยะเวลาที่เราเลี้ยงนะครับเนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวเตเลตนะครับอันนี้จะเป็นหัวเหล็กนะครับ อันนี้จะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้แล้วครับ เวลามันนานๆไปมันเป็นสนิมนะครับเนาะมันอาจจะรั่วจะซึมนะครับ อันนี้จะเป็นหัวเตเลตนะครับ สนิมจะไม่ขึ้นนะครับเนาะ ก็ก๊อกน้ำหมูเนาะ เดี๋ยว พาไปสอนวิธีการทำนะครับ อันนี้ผม ทำเป็นบ่อสี่เหลี่ยมนะครับ หรือบ่อวงกลมนะครับ หรือบ่ออิฐบล็อกก็ได้นะครับ ที่เราจะทำวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำเนาะ โอเค จะเป็นลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวไปขั้นตอนแรกเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเจาะรูแบบนี้ก็ได้นะครับ โดยดอกโคซออย่างไงก็ได้ให้มันเป็นรูนะครับ แล้วก็มาลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะข้างนอก ท่ออันนี้ต้องเป็นท่อ6หุนนะครับ เป็นท่อ6หุนเนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่เราเสียบเข้าไป นะครับ เป็นท่อ6หุนนะครับ ก็ อันบน นะครับ เดี๋ยวให้ดูอันบนนะครับว่า เป็นท่อ นี่ครับ6 ขุนเหมือนกันนะครับ ที่เราแหย่เข้าไป นะครับนี้จะดูข้างนอกแล้วเนาะ ดูลักษณะข้างในจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อใยหินนะครับ เป็นท่อใยหินที่เราตัดไปแล้วนะครับ อันนี้อาจจะเป็นรูปร่างข้างในนะครับ เพราะอันนี้ก็อาจจะเอาปูนโปะนิดนิดนึงนะครับ โปะนิดนึงนะครับ ทำอันนี้ให้สูงกว่า ตัวก๊อกน้ำหมูนะครับไอตัวเนี้ยตัวกันน้ำเนี่ยฮะแล้วก็จะมีที่น้ำทิ้งนะครับ เพื่อไม่ให้เลอะเบาะข้างในนะครับ และไอตัวเนี้ย สูงกว่าก๊อกน้ำหมูนะครับ สูงกว่าประมาณนิ้วหรือ2นิ้วก็ได้ครับเนาะ ก็หัวมันจะโผล่ประมาณขนาดนี้นะครับ หนูจะกินได้นะครับเนาะก็ลองดูนะครับ ก็ หนูสำหรับที่ยังไม่เคยกินนะครับก็ยังไม่รู้นะครับ แต่เราก็ต้องฝึกสอนนะครับให้เขากินเนาะเขาจะได้กินเป็นนะครับผม ก็มีขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ แบบนี้นะครับทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ในการต่อนะครับ ต่อข้างนอกต่อแบบไหนนะครับ ผมก็เดี๋ยวพาไปชมกัน ครับ ถ้าเราเจาะรูนะครับ เกียมนะครับ2รูล่าง2รูบนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเกียมอะไรนะครับนี่เกียม2ตัวนี้นะครับไอ ตัวนี้ใส่ตัวบนนะครับ อันนี้ใส่ตัวล่างเนาะรูน้ำทิ้งกับรูที่หัวก๊อกน้ำหมูนะครับ แล้วก็ปูน นะครับ ปูน นะครับ ปูนนะครับ ผสมนะครับ เดี๋ยวใส่ นะครับผมเดี๋ยวไปขั้นตอนวิธีต่อไปนะครับ ทีนี้เราโปะปูนเสร็จแล้วนะครับเราก็เกียมนะครับ แป้งก็เป็นแป้งทาสีหรือ ฟองน้ำก็ได้นะครับ เพื่อรูดตรงนี้ให้มันเรียบนะครับเนาะ เรียบและงานเรียบร้อยด้วยนะครับ ก็รูดอย่างนี้ไป นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะนี้ นะครับ เพื่อให้มันติดปูนนะครับ เราทำแบบนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรก นะครับ ทำอย่างนี้ครับ ทั้งนอกทั้งในนะครับเนาะ ทั้งนอกทั้งในนะครับ นี่ครับ ด้านนอกก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ด้านในก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ อย่างที่ผมทำไว้นะครับ นี่ นะครับ คราวนี้เรารอปูนให้แห้งก่อนนะครับ รอปูนให้แห้งนะครับ แล้วก็ เราค่อยมาใส่ ที่กันบังนะครับเนาะใส่ที่กันบังนะครับเนาะ ว่ากันขนาดไหนนะครับผม ครับเสร็จแล้วเราก็เตรียมปูนนะครับที่เราผสมไว้นะครับปูนก็แห้งหมาดๆเนาะเดี๋ยวใส่ที่กันนะครับเนาะที่กันแบบนี้นะครับที่ก็เป็นท่อใยหินนะครับ ก็สูงกว่ารูบนนี่ครับที่เราจะแหย่ หัวก๊อกน้ำหมูใส่นะครับเนาะก็เดี๋ยวเราเทปูนใส่เลยขอบข้างนะครับขอบข้างนี่นะครับใส่ขอบข้างนะครับเพื่อ ให้น้ำมันไหลเข้ารูระบายด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวเทปูนก่อน นี่ครับ เราเทปูนเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเทเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับวิธีการเดิมนะครับก็ใช้แปรงครับง่ายๆครับรูดเลยนะครับ รูดปูนนะครับปูนนี่ก็ยังไม่ได้แห้งนะครับก็ปูน เพิ่งเทลงไปนะครับ แล้วก็ปัด นะครับปัด ให้เนื้อปูนมันติดกับไอ้ ท่อใยหินครับ ที่เรากันไว้นะครับ ที่เรากันไว้นะครับ อย่างนี้นะครับมันจะติดดีนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ฮะ รูดไปเลย ปูนข้างนอกก็ไม่ได้โปะมากมายนะครับ โปะน้อยมากนะครับปิดแค่ขอบเฉยๆนะครับ แล้วก็ปัดให้มันติด ให้ปูนมันติดบ่อนะครับ บ่อติดขอบครับไม่ให้น้ำรั่วด้วย นะครับ ก็ ลักษณะนี้นะครับ นี่ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ร้อยปูนแห้งอีกทีแล้วก็ใช้แปรงครับรูดอีกทีนึงนะครับรูดอีกทีนึงนะครับ แปรงรูดอีกทีนึงนะครับก็ เนี่ยครับอันนี้ก็จะรอข้างในก็คือว่าเสร็จแล้วนะครับนี่ขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยว ด้านนอกนะครับการต่อท่อ PVC เข้ามายังไงนะครับแต่ละท่อแต่ละบ่อนะครับเดี๋ยว เข้ามานะครับดูว่าต่อแบบไหนนะครับง่ายๆนะครับแล้วก็หัว เราสามารถดึงมาเปลี่ยนข้างนอกได้นะครับ เราไม่ต้องหนูออกลูกเนี่ย เราไม่ต้องมารบกวนเขาเลยนะครับไม่ต้องก้มมาข้างในแล้วก็ขันออกนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนข้างนอกเลยนะครับมันง่ายต่อเรานะครับแบบวิธีนี้นะครับมันอาจจะทำยากนิดนึงนะครับมันง่ายต่อเราในการดูแลรักษานะครับหัวเสียหัวพังเราทำได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับเนาะ ครับ ก็เป็นอันนี้ครับต่อเรียบร้อยแล้วนะครับใน ท่อนะครับที่น้ำอัตโนมัตินะครับของเราเนาะ ก็ ลองเปิดวาล์วกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับเปิดสุดเลยนะครับก็นี่ฮะ ทางนี้มาทางนี้นะครับ ไปทางนี้นี่ฮะนู้นจะไปฝั่งนู้นนะครับ ส่วน ใกล้ๆนี้นะครับผมจะมีเกลียวนอกเกลียวในอยู่ด้วยนะครับเพื่อ ดึงออกมาได้นะครับ ในกรณีนะครับ ที่ผมทำแบบนี้ เป็นเพียงเพราะว่า หนึ่ง นะครับ มันเปลี่ยนง่ายนะครับ สองก็คือไม่ต้องรบกวนหนูข้างในนะครับเราเปลี่ยนง่าย ไม่รบกวนหนูข้างในนะครับหนูออกลูกก็ไม่รบกวนนะครับ หรือไม่เป็นอันตรายต่อ เปลี่ยนหัวแล้วหนูกัดหรือยุ่งยากในการจับหนูออกแล้วก็เปลี่ยนหัวนะครับ เนี่ยฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ เนี่ยเราสามารถถอดออกได้เลยนะครับ เราสามารถถอดออกได้เปลี่ยนทันทีเลยหัวรั่วนะครับหรือหัวเสียนะครับ เราสามารถถอดออกมาได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับข้างในนะครับ ในระบบนี้นะครับเนาะเนี่ยฮะแล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิม นะครับหรือจะถอดออกมาอันนี้ครับถอดอันนี้มานะครับอันนี้ก็ถอดนะครับ แต่ทางนู้นผมจะใส่ ข้องอเกลียวในนะครับข้อต่อตรงเกลียวนอกนะครับเพื่อให้มันหมุนได้นะครับ เพื่อให้มันหมุนได้นั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้มันขืนกันนะครับเราถอดออกมาเสร็จแล้วเปลี่ยน นี่ฮะ ดูน้ำนะครับ ไหล นะครับ ก่อนที่จะให้หนูกินต่อเสร็จแล้วนะครับควรที่กดน้ำออกพักหนึ่งนะครับ ควรกดน้ำออกพักหนึ่งเพราะว่าไล่กาวนะครับผมจะทากาวหมดเลยนะครับ จะทากาวหมดเลยนะครับ มาดูด้านในกันนะครับมาดูฝั่งนี้มั่ง นี่ก็ต่อฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับฝั่งนู้นก็เช่นกันที่ผม ต่อข้อต่อตรงเกลียวในกับเกลียวนอกนะครับเผื่อเนี่ยฮะดึงออกมานะครับ ดึงออกมานะครับนี่มันจะหมุนได้นะครับ เราใส่ไปเหมือนเดิมนี่จะใส่ไปเหมือนเดิม นะครับถ้ามันถอยออกมานะครับเราก็หาอะไรไปดันไว้เฉยนะครับเนาะอิฐบล็อกก็ได้อะไรก็ได้นะครับ เข้าไปลักษณะนี้ นะครับ เรามาดูกันนะครับกดน้ำข้างในกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ยครับ เห็นไหมน้อนี่ครับ ฮะหนูกินลักษณะน้ำนี่ฮะ มันจะเล่นน้ำยังไงก็ช่างมันนะครับเล่นไปเลยนะครับถ้าท่อระบายน้ำทิ้งเราไม่ตันนะครับ เนาะถ้าท่อระบายน้ำ จะหงายจะคว่ำก็ได้นะครับหัวนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่วิธีใครวิธีมันนะครับ เพราะว่าในการกด น้ำนะครับก็แล้วแต่จะหงายจะคว่ำก็ได้ นะครับ ผมจะค่อนข้างที่ จะหงายไม่หงายครับครึ่งหนึ่งกึ่งกลางนะครับตะแคงนั่นเองนะครับตะแคงแบบหัวแบบนี้นะ เนาะตะแคงแบบนี้นะครับหัวเราจะโผล่มาแบบนี้นะครับนี่ มันดูด้านนอกนะครับรูน้ำทิ้งเดี๋ยวกดน้ำจากด้านในนะครับ น้ำทิ้งดอก นี่ครับ น้ำมันก็จะทิ้งเดนออกมานะครับ ข้างในบ่อก็ได้ไม่เปียกนะครับไม่เปียกไม่แฉะไม่ชื้น นะครับเนาะ นะครับ หนู ทำระบบนี้นะครับมันได้หลายอย่างนะครับ แต่ข้อเสียเลยหนึ่ง นะครับ มันอาจจะทำยากส่วนตัวบุคคลเนาะอาจจะทำยากนะครับข้อเสียนะครับแล้วก็ เปลืองน้ำนะครับแล้วก็ลงทุนสูงนะครับ แต่ในการลงทุนสูงนะครับ มันก็ มีผลดีอย่างมากเลยนะครับ มันก็มีลงทุนสูงนะครับมันก็มี ผลดีผลเสียนะครับแตกต่างกันไปนะครับผมบอกว่าระบบนี้นะครับอย่างที่ผมได้ใช้มามันก็ถือว่า ตอบโจทย์ผมได้นะครับในการผมทำงานประจำด้วยแล้วครับเลี้ยงหนูด้วยแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งเวลาในเกี่ยวกับการ น้ำนะครับว่าน้ำหนูหมดนะครับ น้ำหนูสกปรกนะครับ เราก็จะมาแก้ไขปัญหาคือปัญหามันอาจจะเสียบ้างรั่วบ้างนะครับเราอาจจะซ่อมแต่เราซ่อมง่ายนะครับซ่อมไม่ยากนะครับเนาะแล้วก็ เนี่ยครับมันก็เป็นระบบนี้ที่ผมได้ทำมาว่าเราเอาเวลานี้ไปทำอย่างอื่นนะครับแต่มันก็ลงทุนสูงแน่นอนครับแต่ว่ามันตอบโจทย์จบเลยทีเดียว นะครับก็วิธีนี้นะครับเนาะ มันลงทุนสูง <laughs> นะครับก็วันนี้นะครับผมก็มาสอนนะครับวิธีการทำที่ เลี้ยงหนูแบบมันจะเหนื่อยตอนที่ให้น้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือเปลี่ยนหัวข้างในนะครับ หัวก๊อกน้ำหมูเป็นหัวมาตรฐานอยู่แล้วครับ ซึ่งเลี้ยงมากนะครับมันก็มีปัญหายากตามมาตลอดนะครับเลี้ยงน้อยมันก็มีปัญหาน้อยนะครับเนาะในการลงทุนนะครับผมก็ค่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเผื่อมีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆที่มาแนะนำนะครับสอนวิธีการเลี้ยงหนูนาวิธีการทำต่างๆนะครับ เกี่ยวกับหนูนานะครับวันนี้เราเป็นคนเลี้ยงหนูนานะครับวันข้างหน้าหนูจะเลี้ยงเรานะครับวันนี้หนูนาปัญญาฟาร์มอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ